สองนีฟายบทที่สาม โยเซฟในอียิปต์เห็นชาวนีฟายในนิมิต ท่านพยากรณ์เกี่ยวกับโจเซฟสมิธผู้หยั่งรู้แห่งยุคสุดท้าย เกี่ยวกับโมเสสผู้จะปลดปล่อยอิสราเอล และเกี่ยวกับการมาปรากฏของพระคัมภีร์มอรมอน ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบแปดถึงห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล และบัดนี้พ่อพูดกับลูกโจเซฟ ลูกคนสุดท้องของพ่อ ลูกกำเนิดในแดนทุรกันดารแห่งความทุกข์ของพ่อ แท้จริงแล้ว ในวันเวลาแห่งโทมนัสอันใหญ่หลวงที่สุดของพ่อ แม่ของลูกได้ให้กำเนิดลูก และขอพระเจ้าทรงอุทิศแผ่นดินนี้ไว้ ซึ่งเป็นแผ่นดินที่มีค่าที่สุดให้ลูกด้วย เพื่อเป็นมรดกของลูกและมรดกของพงศ์พันธุ์ลูกกับพี่ๆของลูก เพื่อความมั่นคงของลูกตลอดกาล หากเป็นไปว่าลูกจะรักษาพระบัญญัติของพระผู้บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล และบัดนี้โจเซฟลูกคนสุดท้องของพ่อ ผู้ที่พ่อพาออกมาจากแดนทุรกันดารแห่งความทุกข์ของพ่อ ขอพระเจ้าประทานพรให้ลูกตลอดกาล เพื่อพงศ์พันธุ์ของลูกจะไม่ถูกทำลายสิ้น เพราะดูเถิด ลูกเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อ และพ่อเป็นผู้สืบตระกูลของโยเซฟผู้ถูกพาไปเป็นเชลยในอียิปต์ และพันธสัญญาของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงทำไว้กับโยเซฟสำคัญยิ่ง ดังนั้น โยเซฟเห็นวันเวลาของเราจริงๆ และท่านได้รับสัญญาจากพระเจ้าว่า จากเลือดเนื้อเชื้อไขของท่าน พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าจะทรงยกอังกูลอันชอบธรรม เพื่อเชื้อสายแห่งอิสราเอล มิใช่พระเมสสิยา แต่เป็นอังกูลที่จะทรงหักออก กระนั้นก็ตามเพื่อจดจำไว้ในพันธสัญญาของพระเจ้า ว่าพระเมสสิยาจะทรงแสดงให้ประจักษ์แก่พวกเขาในยุคสุดท้าย ด้วยวิญญาณแห่งพระเดชานุภาพ เพื่อการนำพวกเขาออกจากความมืดไปสู่ความสว่าง แท้จริงแล้วออกจากความมืดที่ซ่อนเร้น และออกจากการเป็นเชลยไปสู่อิสรภาพ เพราะโยเซฟเป็นพยานอย่างแท้จริง โดยกล่าวว่า พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าจะทรงยกผู้หยั่งรู้ผู้หนึ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นผู้หยั่งรู้ที่เลิศเลอแก่เลือดเนื้อเชื้อไขของข้าพเจ้า แท้จริงแล้ว โยเซฟกล่าวอย่างแท้จริงว่า พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าดังนี้ เราจะยกผู้หยั่งรู้ที่เลิศเลอผู้หนึ่งขึ้นจากเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และเขาจะได้รับความนับถืออย่างสูงในบรรดาเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า เราจะให้บัญญัติแก่เขา เพื่อเขาจะทำงานเพื่อเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า พี่น้องของเขาซึ่งจะมีค่ายิ่งแก่พวกเขา แม้ต่อการนำพวกเขาสู่ความรู้ถึงพันธสัญญา ซึ่งเราทำไว้กับบรรพบุรุษของเจ้า และเราจะให้บัญญัติแก่เขาข้อหนึ่ง ว่าเขาจะไม่ทำงานอื่นใด นอกจากงานที่เราจะสั่งเขา และเราจะทำให้เขายิ่งใหญ่ในสายตาของเรา เพราะเขาจะทำงานของเรา และเขาจะยิ่งใหญ่เหมือนโมเสส ผู้ซึ่งเรากล่าวไว้ว่า เราจะยกขึ้นให้เจ้า เพื่อปลดปล่อยผู้คนของเรา โอ้เชื้อสายแห่งอิสราเอล และเราจะยกโมเสสขึ้น เพื่อปลดปล่อยผู้คนของเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ แต่เราจะยกผู้หยั่งรู้ผู้หนึ่งขึ้นจากเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และเราจะให้พลังความสามารถแก่เขา เพื่อนำคำของเราออกมาสู่หน่อเนื้อเชื้อไขของเจ้า และไม่เพียงเพื่อการนำคำของเราออกมาเท่านั้น แต่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้พวกเขาในคำของเรา ซึ่งจะออกไปในบรรดาพวกเขาแล้ว พระเจ้าตรัส ดังนั้นเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้าจะเขียน และเลือดเนื้อเชื้อไขของยูดาห์จะเขียน และเรื่องที่จะเขียนไว้โดยเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และเรื่องที่จะเขียนไว้โดยเลือดเนื้อเชื้อไขของยูดาห์ด้วย จะเข้ามารวมกัน สู่การหักล้างหลักคำสอนที่ผิด และยุติการโต้แย้ง และสถาปนาสันติภาพในบรรดาเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และนำพวกเขามาสู่ความรู้เกี่ยวกับบรรพบุรุษของพวกเขาในยุคสุดท้าย และมาสู่ความรู้เกี่ยวกับพันธสัญญาของเราด้วย พระเจ้าตรัส และจากความอ่อนแอเราจะทำให้เขาเข้มแข็ง ในวันนั้นเมื่องานของเราจะเริ่มในบรรดาผู้คนทั้งหมดของเรา เพื่อการฟื้นฟูเจ้า โอ้เชื้อสายแห่งอิสราเอล พระเจ้าตรัส และโยเซฟพยากรณ์ดังนี้ว่า ดูเถิดพระเจ้าจะประทานพรให้ผู้หยั่งรู้ผู้นั้น และพวกเขาที่พยายามจะทำลายท่านจะพ่ายแพ้ เพราะสัญญานี้ซึ่งข้าพเจ้าได้รับมาจากพระเจ้า เกี่ยวกับเลือดเนื้อเชื้อไขของข้าพเจ้า จะเกิดสัมฤทธิผล ดูเถิดข้าพเจ้าแน่ใจในสัมฤทธิผลของพระสัญญานี้ และชื่อท่านจะเรียกตามข้าพเจ้า และจะเป็นตามชื่อบิดาท่าน และท่านจะเป็นเหมือนข้าพเจ้า เพราะเรื่องที่พระเจ้าทรงนำออกมาโดยมือท่าน โดยเดชานุภาพของพระเจ้า จะนำผู้คนของข้าพเจ้าไปสู่ความรอด แท้จริงแล้วโยเซฟพยากรณ์ไว้ดังนี้ว่า ข้าพเจ้าแน่ใจในเรื่องนี้ แม้ดังที่ข้าพเจ้าแน่ใจในคำสัญญาของโมเสส เพราะพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้า เราจะปกปักรักษาพงศ์พันธุ์ของเจ้าตลอดกาล และพระเจ้าตรัสไว้ว่าเราจะยกโมเสสขึ้น และเราจะให้พลังความสามารถแก่เขาไว้ในไม้เท้า และเราจะให้วิจารณญาณแก่เขาในการเขียน ทว่าเราจะไม่ปลดปล่อยลิ้นของเขา เพื่อเขาจะพูดมาก เพราะเราจะไม่ทำให้เขาเก่งกล้าสามารถในการพูด แต่เราจะเขียนกฎของเราให้เขา โดยนิ้วมือของเราเอง และเราจะหากระบอกเสียงคนหนึ่งให้แก่เขา และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าด้วยว่า เราจะยกขึ้นไว้เพื่อเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และเราจะหากระบอกเสียงคนหนึ่งให้แก่เขา และเราดูเถิด เราจะให้แก่เขา เพื่อเขาจะเขียนคำเขียนเกี่ยวกับเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า ให้แก่เลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และกระบอกเสียงแห่งเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า จะประกาศมัน และคำที่เขาจะเขียนนั้นจะเป็นคำที่สมควรในปรีชาญาณของเรา ที่จะออกไปสู่เลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และจะเป็นราวกับว่าเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้าร้องบอกพวกเขาจากพระสมธุลี เพราะเรารู้จักศรัทธาของพวกเขา และพวกเขาจะร้องจากพระสมธุลี แท้จริงแล้ว แม้ให้พี่น้องของพวกเขากลับใจ แม้หลังจากคนหลายรุ่นผ่านพวกเขาไป และเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือ เสียงร้องของพวกเขาจะไปถึง แม้ตามความเรียบง่ายของคำของพวกเขา เนื่องจากศรัทธาของพวกเขา ถ้อยคำของพวกเขาจะออกจากปากเราไปสู่พี่น้องของพวกเขาผู้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้า และเราจะทำให้ความอ่อนแอของถ้อยคำพวกเขาเข้มแข็งด้วยศรัทธาของพวกเขา เพื่อการจดจำพันธสัญญาของเรา ซึ่งเราทำไว้กับบรรพบุรุษของเจ้า และดูเถิดบัดนี้โจเซฟลูกของพ่อ ในลักษณะนี้บรรพบุรุษแต่โบราณของพ่อได้พยากรณ์ไว้ ดังนั้นเนื่องด้วยพันธสัญญานี้ ลูกจึงได้รับพร เพราะพงศ์พันธุ์ของลูกจะไม่ถูกทำลาย ด้วยเหตุที่พวกเขาจะสดับฟังคำจากหนังสือนั้น และจะมีผู้ทรงอำนาจคนหนึ่งในบรรดาพวกเขาปรากฏขึ้น ผู้จะทำความดีมาก ทั้งด้วยคำพูดและด้วยการกระทำ โดยที่เป็นเครื่องมือในพระหัตถ์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยศรัทธายิ่งนักในการทำงานอันน่าพิศวง และทำสิ่งนั้นซึ่งยิ่งใหญ่นักในสายพระเนตรพระผู้เป็นเจ้า เพื่อทำให้เกิดการฟื้นฟูอย่างอเนกอนันต์แก่เชื้อสายแห่งอิสราเอล และแก่พงศ์พันธุ์พี่น้องของลูก และบัดนี้ลูกเป็นสุขแล้ว โจเซฟ ดูเถิด ลูกยังเยาว์นัก ดังนั้นจงสดับฟังคำของนีฟาย พี่ชายของลูก และมันจะบังเกิดกับลูกแม้ตามคำที่พ่อพูดไว้ จงจำคำพ่อของลูกผู้กำลังจะตาย เอเมน